โอละนอ เอาละว่าสาธุสาธุกาขอบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทรงสิ่งสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันตุพนโตสักโกเยเทวาขอเทพพยดามาปกปักรักษา คุณสิบหกแผ่นฟ้าคุณสิบห้าแผ่นดินคุณพระอินทร์พระพรหมยมมานานาที คุณพระแม่ธรณีท้าวบุญสงฆ์มารีพระจตุรังสีพระจตารธา พระวิรุณราพระวิรูปคาพระกุเวรุราชขออำนาจเดชา สาธุเด้อคุณวิดอนมันดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน จงมาปกจงมาบังจงมากาง มา เลียม มาเทียม ไว้ โอ ละนอ นวลนวลเอ่ย ละเม่นว่าโนนายสาธุสาจังว่าสาธุน้อมถวายบาทหน้าโต องค์พุทโธธัมโมและพระสังโฆผมผู้กายอมือน้อมถวายถึงคุณดานกับนันเด้อกับคุณมาเสียานผู้เสมาภาคหน้าบ้านางน้องนกคุณอรานแมนทุกรุ่น ทุกรุ่นน้อมกับวันทักวะขมาจนโมตัวดินแดนดาวอรหันตาเจ้าทั้งหลายแปดหมื่นลำนั้นเด้อลำในคืนเมื่อในอยากหากลางบางก่อนพอนั้นเด้อขอให้มาซอยทอนซอยทอนบทบาทกันลำขอให้น้ำแนวคิดแตกชั้นยันกาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดารังสีคุณพระแม่ธรณีพระฤาษีอยู่ทำให้นำคำซอยสู้พอนั้นเด้อขอให้ผู้คารุโภคารุทุกขวิชากันทั้งผู้หาปัญญาเก่งก่อนฮอนบัดอรหันตาจะได้เล่งยันสอดส่องให้นั้นเด้อให้สมองผู้ข้าดีล้นลื่นคนขอให้ดีตลอดพลแข่งหงราตรีคุณบาสีรัตนังซอยบังปกป้องคาสิลองมนกาคาถาเสกใส่ยานันเดืออย่าให้ท้องถือได้ให้ไกลข้างหมื่นไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ โลกนี้มาซอยสุสักให้ประจักษ์ในตาประจักษ์ในตาระวังลำวันนี้คุณความดีเรามาจะก้าวหลังต่างก่อนพอนั้นเด้อให้มาโฮมสดสมองข้าหาลำสุดท้ายนี่นางขอกราบทุกกรรมพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงสาจะอยู่แดนสวงปราน้ำสามชั้นกับนั่นเด้อกับพระพุ่มในบ้านในบาทเจ้าของงานลำคาทั้งคุณตายาบ้านลานไหวก็ลำก็ลำลานไหวก็ลำ
ม่วนพี่น้องม่วน
โอ้เจ้านี่
ม่วน
เป็นไง
ลำดี
ทงไห้ทงหน้าคือเก่า
ลำดีกว่าเก่าแค้นก็ดีกว่าเก่าเนาะ
ว่าเป็นน้ำเป็นเป็นน้ำแค้นเตะ เป็นน้ำแค้นเตะ
บ่ดีจังไดแค้นราคา ห้าล้านบ่
ว้ายแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้
ปาดแค้นอย่างไรมาเสียงใสเถอะเนาะ
แค้นเนี่ย แค้นแต่ก็แค้นหมื่นหนึงติราคา
เสียงดีให้
แค้นพ่อใหญ่สุด
หมื่น แค้นอาจารย์สุดครับพ่อ
อืม
เราเฮ็ดกับมือแล้วเด้
เท่าไหร่ก็อาจารย์ราคาเท่าไหร่ก็
ดังดีดังดี
หมื่นนี่ละ
หมื่นต้นๆคือหมื่น
อืม
หมื่นหมื่นในต้นนี่ละ
ปลายๆป๊าดแค้นตอนนี้สูสีกับกีตาร์
เดินดงเจ้านี่ เอาเดินดงเอาโค้งลงมาเนี่ยอาจารย์นักดนตรีอาจารย์หมอแคนหมอแคนสวนเอลซิ่ง ซิ่งสุดๆซิ่งให้หนี้สินหลุดกันไปเลย โอ้ เสียงแคนอ่อนซ่อนหลายพี่น้องบ่ได้ล่ำใส่โดนแล้ว อาจารย์สวนเอลซิ่ง อานี่โจบทพระฟังก่อนของครูก่อนยกออย่าคู่ยุดได้เพียงซ้ำนี่ก็เดินสู่ผู้ฟังหยุดหากยังฟังเบิ่งตอนสองฟังบทก่อนนี่ละแม่นทำนองทำนองผู้สองเขาเว้าไว้ฟังเอาก่อนเหี่ยวเที่ยวซ้อนซ้อนกันมีก่อนดังแม่นก่อนดีดาที่ก่อนเหี่ยวมีก่อนเปรี้ยวเข้มจางถูกทางมีจังหวะตาเหี่ยวเต็มห้องสู้ทางสู้ทางก่อนได้ดีเด็กมาจังอ่างเจ้าใส่ก่อนจังให้คนฟังนี่ตาแม่นลืมหลงลืมหลงเบิ่งกันจนแจ้งเอ้ยคนตาแห้งคนฟังก็ปะเหี่ยวมีก่อนได้แม่นเหี่ยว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 จะลำให้ไหลก่อนยุกนี่นั่นโจก่อนบดก่อนยกนี่นั่นโจก่อนบดก่อนยกที่สองฟังตอนบัวใส่เก่าเว้าให้ฟังเอาแมนก่อนหน้าเด็กมาแห่งนำเด็กมาแห่งนำยกได้ลำตอนนี้ที่หน้าก็ก็ที่ฉันขอวิ่งวอนให้พี่น้องฟังต่อเอาเด้อทาน ขอบคุณค่ะปรบมือให้หมอแคนเนี่ยพี่น้องโอ้ยมวนหลายมวนหลาย
บ่ได้เป่ามานี่ด่วนคัก
อาจารย์ไง
โดนคัก
เลยเนาะ
เป่ามาจะว่าลืมโอ้บ่ทันลืมดอกบ่ทันลืม
แต่ว่า ลมเจ้าก็แห้งคือเก่าเนาะลมลมไหล
หลาย เดือนแล้วเด้บ่ได้เป่าใส่หมอลองหมอลำหยุด
สุดยอดเลย
เอาบ่ได้
หยุดเป่าใส่หมอลองหมอล
แสดงว่า
ล่มล่มล่มเติม
กำลังยังดีอยู่
ำดีอยู่บ่บ่เมีย
ล่มเรื่อย
กำลังดีกำลังดี
ปกติต้องหาบเลย
แม่น
เดี๋ยวนี้
ออกกำลังกาย
เอ่อ
เราวิดพื้นซุมื้อพุ่นน้ำเบ้อ
โซ่ครับ
โซ่โซ่ออฟโซ่ออฟ
เอา
บุด
หนึ่ง
เออเออเออ
สอง สาม สี่ห้า
แข็งแรงพระเอกพระเอกล็อกลำแคนล็อกลำแคน
เก้า
ต้องแข็งแรงไว้เพราะว่าจะได้ทัวร์
สิบ เอ็ด สอง
ทั่วประเทศนอกได้ป่ะนี่
สาม สี่สิบห้า
เออ
หก เจ็ด แปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
โอ้ก็เสียวหลายแต่ว่ามันบ่ละติ
สาม สี่ยี่สิบห้าจะว่าหักขอบคุณหน่อยเด้อ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สามห้าโอ้
โอ้
โจไว้ได้โจไว้
จบไปจบไปก่อนจบไปก่อนพอแล้วพอแล้ว
เส้นมะฮุ่งสิออกดัง เราจานนี้เส้นมะฮุ่งสิออกดัง
สี่สิบแล้วโอ้ยมันสิห้าสิบหกสิบเป็นร้อยพุ่นละโอ้สุดยอดเก่งเก่งเก่ง
โอ้สุดยอดเลย
โอ้สิได้ทั่วนอกอีหลีตัวนี้แข็งแรงแข็งแรงแม่น
ป่าป่าบ้านเนี่ย ทำป่าบ้านเนี่ยออกกำลังกายดี
เออว่าน่ะ
ประมาณเราเจ็ดสิบ
อ่าบ่มีเสา
อืม
มีซอย
ไปอยู่ หาบน้ำดิ หาบไม่ได้พูดเรื่องเรื่องที่เลยหกเจ็ดหาบคุณดิ เรียเรียเรีย
อืม
ชีวิตเราคือเก่าเนาะ
เรีย
เบิ่งโอ้ยมันบ่มันเป็นลิตรสองลิตรเฮ็ดเท่าใดเท่าใดนั่นยี่สิบลิตรบ่หรือยี่สิบสองลิตร
ไอ้ไอ้ให้เมียหาบไปน้อยๆ
<laughs> โอ้
ไปขั้นไปจะไปขั้นไปอ่ะ เจ้าบ่เคยเห็นขั้นไป
ไปคันไปคันรุ่นใดติ
ข้ามรุ่นมาสาว แต่น้ำหาอะไรครับ
<laughs> ทำไมมันน้ำอาไปคันมาใส่อันนี้ อืม
โอ้ยไปข้ามที่มันมัน
อ่าน
ไม่คานไม่คาน
อ่าน
เอาไปคานก็บ่มีไปโอ้แหลมแล้ว เออเอาแบบนี้เอาแบบ ง่ายๆ
บักเอือกำลังเป็นหน่วยมันบ่มันบ่หลายแต่ว่าผันเอาเลยเดี๋ยวนี้หน่วยบักไงแล้ว
อืม อืมเจ้
ใส่ฮอดปุ๋ยนี่ล่ะแรงละหกเที่ยวเจ็ดเที่ยว
โอ้
ออกกำลังกายโอ้
ได้ได้กำลังดีตัวนี้
ห้องน้ำไปเข้าก็จะสกปรกจักหน่อย
ใส่ใส่ ใส่ลูกตุ้มอยู่ใส่ลูกตุ้มออกกำลังกายยึดขึ้น
พี่เด้พี่เด้
มึงตะกามเราเปียงเรายกลูกตุ่มอีดีล่ะ
โอ้บ่เป็นลูกศิษย์เด้
นี่หยังเขาเอิ้นหยัง
รอรถ รอรอรถจน
<laughs> ลูกตุ้มลูกตุ้ม
มีหอดแนวซ้อมสอบมวยพร้อม
โอ้
โอ้ยรถล้มวงว่างทับตีของกัน
<laughs>
อ่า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 จมมังด้วยจมมังด้วย
ฮะ
อันอันอันเบ้าเบ้าละหันไหน
จมบ่ขึ้น
ฮะ
เมื่อใจจมมังด้วยมันหนักนั่นบ่
ผมมาผมจมมือเดียวได้สบายสนะ
เออจมมือเดียวได้
เว้อเจ้าอย่าอย่าคุยเจ้าอย่าคุย
ได้อยู่แต่ว่าเสียนเจ้าต้องเบิ่งให้ดี
เจ้าอย่าคุยเจ้าอย่าคุยเจ้าจมขึ้นกับเราบ่
ได้อยู่จมมือเดียวได้อยู่เออ
ว่านะ
ตะวันเฮ็ดทาบ่ได้มันมันได้แค่เดียว
<laughs> เออได้เที่ยเดียว
เออเออเฮ็ดทิพย์เจ้ามือเจ้าเจ้าอยู่ ลูกบ่ได้
อืดอืออืออืออืดอือ
เออ เออ เออเอาเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
โอ้สิบเที่ยขึ้น
โอ้ยแขนก็ดังปัดมัน
มื้อเช้าถ้าเบิ่ง
บ่ไหวดอกอาจารย์
ฟังข่าว
แขนลั่นดังปัดมันนึงโอ้
อืม
สิบเที่ยบ่ไหวดอก
เออ
จังโพด
หน้าแดงแล้วหน้าแดงยินๆแล้วเจ้า
จัง
อัน
อย่างนี้ให้สู้
ต้องที่ต้องต้องมัดมัดเอว
อันใด ผมมัดเดียวโอ้
เอ้เพราะว่าเดี๋ยวแบบนี้ พวกกันเขาเรียนกีฬาบ่
แม่น
มันเป็นมันเป็นเทคนิคบ่
มัด
อืม
มันมันเทคนิคเอวเฮา
มันมันสิได้มันสู้สู้มันล้มขึ้นมา
อืม
ล้มปานนี่ดันขึ้นมาบ่
แม่น
มัดเอว
อืม
มันมันมันสิบ่ได้ลงมันเอ็นเฮามันสิบ่
มันสิบ่แพ้เห็น
อืม
บ่แพ้เอ็น
โอ้วิธีออกกำลังกาย
มัดเอว มันสิมีหม่องฟิวบ่ดอกฮะมันซึมออกดากมันหยังไง อย่างนี้ อันมัดเอวปึ๊บมันสิล้มดันมันบอกผมมันบ่มีหม่องไปมันดันออกดากแค่แนว
ปูดเลยเดี๋ยว
<laughs>
มัน
เอา
โอ้
ว่าก็ว่ากันไป
เออว่ากันไป
อ่า
เฮ้ย
นี่เป็นการสาธิตเออเป็นการ
นี่ครับ
สาธิต
เป็นการสาธิตออกกำลังกายของอาจารย์ไงเนาะ
แม่น บึบ
โอ้ยรับแนวเด้ออาจารย์
เบ้ย
หนึ่ง เอาหนึ่งเอาเด้อ
เอามาหลัง
เอาหนึ่งเอา
ไปข้างหลังมันนั่นระวังหลุดเด้อลายเด้อนั่น
เอาไหม เอาหนึ่ง เอาสอง สาม
อ่ะ
สี่
โอ้มันหนักมันหนักว่าเรา
ห้า
โอ้ย
ได้หาครั้ง
ได้หาเที่ย
ได้หาเที่ย
มันหนักมันหนัก
ปกติเขาบ่ได้ยกอันนี้เล่นแต่ดัมเบลดัมเบลอันสิบโล
อืม
ได้หาเที่ยก็จังแล้ว
อืม ยังแล้ว
จังเบอร์
มันมันเป็นจังโลนั่น
บัดนี้ อันสิเล่นตัวทั้งหน้าย่อขาลงหน่อยหนึ่งอย่าเฮ็ดตรงหันตรงมัน
อืม
บ่
แพ้
อืม
นี่แม่ผมอันนี้มันมันมั่นคงถาวรบ่เนี่ยมันเป็นอะไรบ่เนี่ย
นี่ ขาดวัน
โอ้อันนี้อันนี้ได้กำลังขาคือกำลังแขนนี่กำลังแขนติอ๋อ
แขน
ฉันคือได้ไปย่อดากลงซะ
แตก
เขาต้องย่อลงเลย
มันบ่ออกดาก
คันบ่ย่อบ่แม่นมันแพ้เอ็น
นะเจ้
ทุกทุกคนต้องย่อ
พอผมอยากมันออกดาก
ที่ตรงบ่ได้
กล้ามมันอยู่ของดากเจ้าผม
บ่ที่ตรงบ่ได้
อืม
นี่คือคือเป็นท่าของ ของเล่น
เอาเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอฟ ซี เด้อ
อ่ะ
ผู้ใดอยากมีอัน อันผู้ใดมีอันดัมเบลของสิไปดัดแปลงเอาอันนี้คือล้อรถ
อืม อืม
อันนี้คือลูกเหล็กบ่อาจารย์นี่คือลูกเหล็กคือหยัง
เออยี่สิบห้าครั้งละยี่สิบห้าปอนด์
โอ้ข้างละยี่สิบห้าติ
เออทางยี่สิบห้าปอนด์
โอ้วัดหนักด้วยนี่
ยี่สิบปอนด์มันคือเท่าไหร่โล
จักแล้ว
ยากแล้ว
เนี่ยได้ยินเขาว่าก็
ยี่สิบห้าปอนด์จักโล
เราได้ยินเขาว่าก็ว่านำเขา
ฮะ
เออเขาว่านั่นล่ะ
บ่ได้ยินบ่เราหันก็บ่รู้คือกันฮู้จักแต่โล
ยี่สิบห้าปอนด์จักโล
ฮู้จักแต่โลนะบ่ฮู้จักปอนด์ แต่ว่าเหล็กนี่ก็ดัดแปลงใส่เอา
เออ
พยายามจะเอาตู้เชื่อมมาเชื่อมล็อกอย่างเงี้ย
ยี่สิบห้าปอนด์นี่
อืมยามมันหลุดติ
มันเท่าไหร่ มัน
ปอนด์บ่รู้
ก็สิหนักอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แม่คือบ่เชื่อมไว้แน่นี่แม่ฮะมันหลุดทับตีนนี่แม่เชื่อมล็อกไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสหลุดได้ก็เล็กก็
บ่หลุด เจียมแล้ว
อืม
แล้วเจียมก็มี ตู้ใหญ่กว่าก็มี
เชื่อม นี่ครับเป็นการสาธิต
นี่ทางหน้าบัด
การออกกำลังกาย
นี่ทางหน้า
โอ้ตั้งนานอันนี้อันอันนี้ก็ได้แขน
เออเบิ่งไว้
ย่อลงหน่อยนี่
คือเก่าบ่
เบิ่งไว้เบิ่งไว้วิธีการออกกำลังกาย
อันนี้สิหนักก็ว่างหัน
อืม เพราะว่ามันเอาทั้งหน้าเนาะ
เพราะอันนี้มันได้บริหารส่วนไหนได้ส่วนไหนนี่
นั่นเด้กล้ามแขนเราขึ้นนั่นเห็นบ่น่ะ
กล้ามแขน
อืม
ขึ้นด้วยกล้ามแขนให้กล้ามแขนใต้อยู่กลางเนี่ยขึ้นด้วยนั่น
บักลาน้อย
เออบักหลาน้อยเนาะ
ดอนงองงองน้ำกันเด้อ
<laughs> กล้ามแขนมันกล้ามแขนใต้หรือแขนกลางอันนี้
นี่
<laughs>
อันใต้นี่
มันมันขึ้นแต่ข้างซ้ายขวาเนี่ยอันนี้ก็เคลื่อนเนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นพอแห้งแล้ว
เกินเนี่ย แม่นบ่
อันว่าใจกลับแค่
ไม่เพื่อมาขึ้นดิ
อันพอได้ไปนอนบ้าน
เนี่ย อันนี้ไปก็วันศีล
โอ้
ไปปั๊บก็มันกิน
โอ้ลอตเตอรี่โอ้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าวันศีลกับว่ามันนี้รอบเปลี่ยนมาสิ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
อืม
รางวัลที่หนึ่งมาแล้วอย่าลืม
เดี๋ยวนี้นอนบ้านทุกมื้อกว่า
วันที่หนึ่งเดือนกุมภาหนึ่งกุมภาพันธ์น่ะ
เออรางวัลที่หนึ่งงวดนี้อย่าลืมหกติ
โอ้สิบหกกุมภาพันธ์ขึ้นเนาะเป็นเลขออกใช่ไหม
วันที่หนึ่ง
อืม
เอ่ออันนี้คลิปใหม่ล่าสุดเด้อพี่น้องเด้ออันหนึ่งกุมภานี่อาจารย์ใหญ่เพิ่นให้ตรวจ
อืม
ลอตเตอรี่ซื้อไว้ตั้งปีกายว่าอาจารย์
หนึ่งกุมภา
เว้ย หนึ่งกุมภาเนาะ หนึ่งกุมภาปี
มื้ออื่นที่สิบหกกุมภาเด้
ฮะหนึ่ง
มื้ออื่นเนี่ยที่หก
หนึ่งกุมภาหกหกนี่นี่
อืม
ฮะ
หนึ่งกุมภาหกหก
เตี้ย อ่ามึงเลย
นี่ไหมหนึ่งกุมภาหกหกไหม
เด้ อืม
แต่ว่ามันถือบ่ฮัดตรวจเบิ่ง
ตรวจที่เทียบไป
ตรวจตรวจน้ำกรดก็ได้เด้
เอาเนี่ยตรวจไหมตรวจ
ตรวจน้ำกรดตรวจน้ำกรดน้ำกรด
ตรวจน้ำกรด
มันคือใบไม้ตายมันจะมันอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
นะ
เอาตรวจน้ำกรดตรวจน้ำกรดแต่ค่ะได้รางวัลที่หนึ่ง